ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผมตะเก่งว่าทีวี
กับฟิล์มเอกพลหนึ่งร้อยห้าทีวี
และวันนี้ก็อยู่กับรายการ
สปอยโคตรกาก
ถ้าผมแล้วจับตาจับตรวจ ปรีดคลิป เปิดเรื่องมาพี่อมก็เอาเอกสารไปให้พี่ไปไม่รู้ว่าเป็นเอกสารอะไรน่าจะเป็นเอกสารงานของเขานั่นแหละนะครับ แล้วพี่อมก็ดันไปเจอหนังห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าของเต๊ตระกูลต่อและลำเพิงเอียงวะ <laughs> แล้วทีนี้เขาก็บอกพี่ปายว่าพาผมไปเที่ยวได้บ่พี่ปายก็บอกว่าถ้าเกิดว่างจะพาไปเที่ยวครับ และพี่อมก็เลยหยิบขนมมามัดจำและพี่อมก็เดินจากไป
หลังจากที่พี่โอมเดินจากไปพี่นุก็เดินสวนเข้ามา และแซวเพื่อนนิดหน่อยสาวสำน้อยร้องอู้ หลังจากนั้นพี่นุก็เดินเข้ามาหาพี่ปายและเอาซองอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมคิดว่านะจะเป็นซองผ้าป่าก็เป็นได้
ก็เป็นได้
และพี่นุกก็ชวนพี่ปายว่าไปเที่ยวกันไหมพี่ปายก็บอกว่าไปเที่ยวที่ไหน แล้วพี่นุกก็ตอบว่าไปเที่ยวทะเล แล้วพี่ปายก็บอกโอ๊ยไกลปูนแล้วพี่ปายก็บอกว่าไปเที่ยวทะเลใกล้ๆไหมพี่นุกก็บอกว่ามองเดวะแล้วพี่ปายก็บอกว่าบางแสนสองไงพี่บ้า
และพี่ปายก็บอกให้ชวนเพื่อนๆไปด้วย และในนั้นก็ให้ชวนพี่โอมไปด้วย แต่พี่นุกลับบอกว่าอยากไปสองต่อสอง หรือเขาจะไปสวีทวิทวิวกัน <laughs>
แล้วต่อจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากคลิปก็ตัดจบไปเพียงเท่านี้บ้านสิงห์สตอรี่ อี พี หนึ่ง จบครับ ก็ขอโทษขออภัยเลยนะครับ ลิ้นผมอาจจะพันปืน
ฮะ อะไรพันปืน
พันกัน
แหม
ก็ขอโทษขออภัยเลยนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่ผมตัดออก หรือทำอะไรล่วงเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับ
พวกผมก็ฝึกสปอยครั้งแรก ก็ฝากติดตามกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ